เตรียมเปิดตัว OnePlus Ace Pro วันที่ สาม สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ OnePlus Ace Pro เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพ render พร้อมยืนยันวันเปิดตัวทางการแล้วครับ โดยทาง OnePlus ประเทศจีน ยืนยันเปิดตัวรุ่น OnePlus Ace Pro ในวันที่ สาม สิงหาคมนี้ครับ พร้อมเผยภาพตัวเครื่องแบบชัดๆที่คล้ายกับรุ่น OnePlus สิบ Pro โดยไม่มีโลโก้ Hasselblad กับตัวเครื่องสองสีคือ สีดำและสีเขียวอ่อนยืนยันการใช้ชิปรุ่นท็อป
พร้อม
อย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง คาดว่า OnePlus Ace Pro จะวางจำหน่ายที่ประเทศอื่นในชื่อ OnePlus สิบ ที ซึ่งเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าจะมีราคาเปิดตัวที่เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ